เรื่องราวความซื่อสัตย์ของหมาน้อยที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณ หลังเลิกเรียนวันหนึ่ง เด็กชายวางกระเป๋าไว้ใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะแล้ววิ่งไปซื้อของที่ร้านค้า หมาน้อยเดินผ่านมาพอดี เห็นกระเป๋าวางอยู่ไม่มีเจ้าของ มันดมกลิ่นแล้วจึงนั่งเฝ้า มันนั่งมองด้วยสายตาสงบแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ชายแปลกหน้าเดินมานั่งข้างๆ เขาพยายามเปิดซิปกระเป๋า หมาน้อยรับรู้ได้ว่ากลิ่นไม่คุ้นเคย มันจึงเห่าเสียงดังจนเขาตกใจและวิ่งจากไป เด็กชายกลับมาที่กระเป๋า เห็นหมาน้อยนั่งอยู่ข้างๆพร้อมกระดิกหาง ทั้งสองมองหน้ากันด้วยบรรยากาศที่สบายใจและปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ป้าที่เดินผ่านมาเล่าให้ฟัง สักครู่มีผู้ชายเดินมาเปิดกระเป๋าหนู แต่หมาน้อยเห่าเสียงดังเขาเลยวิ่งหายไป เด็กชายไม่พูดอะไร คุกเข่ากอดหมาน้อยแน่น สีหน้าเต็มไปด้วยความซาบซึ้งอย่างมีความสุข